อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเป็นไฟฉายนะเพื่อนๆ อันนี้คือ power bank มีไฟฉายในตัวครับรุ่น Q10 นะครับ เป็นรุ่นออกแบบมาเพื่อสาวสายหวานนะ มีความจุ 30,000 แอมป์ มีสายชาร์จในตัว 4 หัว ชาร์จพร้อมกันได้ถึง 2 เครื่อง พกพาง่ายแถมยังมีไฟฉายในตัว มีให้เลือกหลายสี จะต้องเที่ยวหรือเดินทางก็ไม่ต้องกลัวแบตหมด สายชาร์จสามารถถอดได้และสำหรับชาร์จแบตในตัวก็ได้ หรือนำไปชาร์จกับเครื่องอื่นก็ได้ สินค้ามีการรับประกัน แนะนำสำหรับสายสาวหวานๆครับตัวนี้ดีไซน์สวยๆครับ
ปักหมุดสินค้าไว้ให้ที่ ใต้คลิปแล้วครับ